สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงอากาศยานด้านบนฟ้ากันบ้างนะคะสำหรับเครื่องบินรบต่างๆมากมายที่หลายๆประเทศมีการอัปเดตขึ้นมาค่ะก็จะเป็นในด้านของการซื้อนะคะในการนำมาปรับใช้กับกองทัพของตนหรือจะในเรื่องของการอัปเกรดใหญ่ๆมากมายนะคะสำหรับหลายๆประเทศนั่นเองวันนี้นะคะจะมาพูดถึง2ประเทศค่ะจากทางฝั่งของเยอรมนีและจากทางฝั่งของอินโดนีเซียที่ก็ทำการซื้อเครื่องบินใหม่จากประเทศที่เขานะคะก็ทำการซื้อเป็นประจำค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของเยอรมนีกันก่อนนะคะกับคำสั่งซื้อที่เขาไปซื้ออย่างเจ้า Eurofighter ที่ก็เพิ่มถึง 20 ลำด้วยกันค่ะ เยอรมนีนะคะได้ทำการอนุมัติการสั่งซื้อเจ้า Eurofighter Typhoon ตัวนี้นะคะเพิ่มอีก 20 ลำโดยมีกำหนดเริ่มการส่งมอบภายในทศวรรษหน้าหรือช่วงประมาณต้นปี 2030 ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนอย่าง Zeitenwende หรือการเปลี่ยนแปลงในทางของยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของเยอรมนีและในทางฝั่งของรัสเซียนะคะบุกยูเครนในช่วงประมาณปี 2022 นี้เอง รายละเอียดดังกล่าวนะคะที่ทำการซื้อเจ้า Eurofighter ตัวนี้ไปนะคะถึง 20 ลำด้วยกันรุ่นที่สั่งนะคะเขาจะสั่งใหม่ก็คือเป็น Type 5 หรือ New Generation Eurofighter จะมีระบบอย่าง AESA เป็นระบบเรดาร์รุ่นใหม่อย่าง Captor E MK2 จะมีการปรับระบบอาวุธให้สามารถรองรับขีปนาวุธตัวดังอย่าง Meteor ที่เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล และเตรียมความพร้อมสำหรับ Future Cruise Anti-Ship Weapon หรือ FCASW ที่ก็พัฒนาร่วมกับทางฝั่งของฝรั่งเศสด้วยค่ะ ซึ่งจำนวนที่เขาสั่งไปนะคะก็เจ้า Eurofighter ตัวนี้เนี่ยก็ทั้งหมด 20 ลำเนาะก็รวมล็อตใหม่เนี่ยก็เยอรมนีก็จะมีเจ้า Eurofighter รวมๆแล้วทั้งหมดที่อยู่ในคงคลังและอยู่ในกองทัพฐานบินของเขาเนี่ยจะมากกว่าถึง 150 ลำด้วยกันซึ่งก็เป็นหัวใจหลักของ Luftwaffe นะคะหรือกองทัพอากาศของเยอรมันแทนเจ้าทอร์นาโดที่ก็เริ่มปลดประจำการไปค่ะคือเจ้าตัวนั้นนะคะก็ถือว่าใช้มานานเนาะและเขาก็ต้องการจะปลดประจำการหาตัวใหม่ๆที่มาใช้แทนซึ่งก็ได้เจ้า Eurofighter ในการมาเลือกใช้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าทางฝั่งของเยอรมนีในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็พึ่งพาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างมากมายและตัวเครื่องที่เขาก็ซื้อบ่อยๆหรืออาจจะได้ซื้อมาด้วยนะคะก็คือเจ้า F-35 ค่ะนั่นก็เข้าสู่คำถามเลยว่าทำไมทางฝั่งเขานะคะถึงไม่เลือกเจ้า F-35 ที่ก็กำลังมาแรงอยู่ในปัจจุบัน คือหลายๆคนนะคะสงสัยว่าคือเยอรมนีเองก็กำลังจะรับมอบเจ้า F-35A Lightning II เนี่ยจำนวนถึง 35 ลำด้วยกัน แล้วทำไมเขานะคะยังสั่งเจ้า Eurofighter เพิ่มอีก คำตอบจากทางฝั่งของเยอรมนีที่ตอบมานะคะคือเขาเนี่ยกำลังเดินทางแบบแนว2แนวร่วมค่ะเจ้า F-35 เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นการโจมตีนิวเคลียร์หรือ NATO Nuclear Sharing ส่วนเจ้า Eurofighter ที่เขาซื้อมานะคะจะทำหน้าที่เป็นควบคุมอากาศ Air Superiority และการโจมตีแบบทั่วไปหรือเป็นแบบ stick ค่ะ ซึ่งการสั่งล็อตใหม่นะคะ ก็จะเป็นการต่ออายุสายการผลิตของเจ้า Eurofighter แต่ก็ใช้ร่วมกันระหว่างทางฝั่งของเยอรมนี อังกฤษ อิตาลี แล้วก็ทางฝั่งของสเปน และช่วยโครงการอย่าง FCAS หรือ Future Combat Air System ที่ก็กำลังพัฒนาร่วมกันกับฝรั่งเศสเนี่ยมีเวลามากขึ้นในการพัฒนาค่ะ และนอกจากนี้ทางฝั่งของเยอรมนีก็ต้องการให้บริษัทอย่าง Airbus Defense and Space ที่ตั้งอยู่ในบาวาเรียในทางนี้นะคะ เขาก็จะได้รับงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสามารถในทางของอุตสาหกรรมการบินของยุโรปต่อไป แน่นอนนะคะ คือเขาต้องการจะสร้างสมดุลเนาะก็คือทางฝั่งเขาเนี่ยก็ยังคงพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอยู่ก็ซื้อไป ส่วนตัวหนึ่งก็คือต้องแบบว่าคุ้มกันตัวเองให้ได้ในยุโรปก็ทางฝั่งเขานะคะ ก็ซื้อเจ้า Eurofighter มาเพิ่มค่ะ ซึ่งคำสั่งซื้อในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งที่ว่าคือเยอรมนีเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์การป้องกัน ไปสู่ยุทธศาสตร์ในการยับยั้งแทน และยุโรปนะคะก็กลับมาสนใจศักยภาพทางอากาศมากกว่าเดิม หลังจากสงครามของรัสเซียยูเครนก็พิสูจน์ว่าผู้ที่สามารถควบคุมอากาศได้ผู้นั้นเนี่ยจะมีโอกาสชนะค่ะ และก็มีการส่งสัญญาณว่าเยอรมนีเองอาจจะผลักดันเจ้า Eurofighter ให้เป็นแพลตฟอร์มร่วมยุโรปในกรณีที่มีโครงการอย่าง FCAS ที่ล่าช้า หรือแตกหักระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนีขึ้นมานะคะ เขาก็จะเอาเจ้า Eurofighter เนี่ยไปใช้นั่นเอง ดังนั้นนะคะ Eurofighter ในรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่เพียงแค่เป็นเครื่องบินรุ่นเดิมๆ แต่ก็เป็นสะพานเชื่อมสู่ยุคใหม่ต่อไปของยุโรปนะคะ ที่ต้องการจะใช้และพึ่งพาต่อไปค่ะ ถ้าจะทางฝั่งของยุโรปกันมานะคะ มาทางฝั่งของเอเชียกันมานะคะ จากทางฝั่งของ USS Time แล้วก็ทางหลายๆที่นะคะนี่ก็รายงานตรงกันว่าทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยทำการซื้อนะคะเจ้า J-10C จำนวนถึง 42 ลำด้วยกันจากจีน มูลค่ารวมกว่าถึง 9,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ ซึ่งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศของอาเซียนของเรานะคะที่ก็ตัดสินใจซื้อเครื่องบินรบหลักจากทางฝั่งของจีนในปริมาณมากขนาดนี้ แล้วเจ้า J-10C นะคะมันคืออะไรเจ้าตัวนี้ก็เคยพูดถึงไปบ่อยๆนะคะ ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆค่ะ มาเป็นเครื่องบินรบ Generation 4.5 เป็น Multi-Role Fighter ระบบการควบคุมการบินเป็น Fly by Wire รองรับขีปนาวุธอย่าง PL-15 วิสัยไกลกว่า 200 กิโลเมตร มีความคล่องตัวสูงและต้นทุนต่ำกว่า Rafale หรือ F-16V ค่ะ ดีลนี้นะคะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะจริงๆนะคะทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยก็เคยสนใจ เคยได้เจรจาเขาจะซื้อเนี่ยเจ้า Rafale จากทางฝั่งของฝรั่งเศสด้วย ก็เป็นจำนวนถึง 42 ลำด้วยกันค่ะ แต่ดีลนั้นนะคะถือว่าใช้เวลานานมากๆ แล้วก็ต้องการงบที่ค่อนข้างสูงพอสมควร และรัฐบาลทางฝั่งของจาการ์ตาเองนะคะ ก็อาจจะไม่มีงบมากมายอะไรขนาดนั้น เขานะคะจึงเลือกในทางที่เร็วกว่า และราคาที่ย่อมเยาวกว่า ก็หันไปทางฝั่งของปักกิ่งแทนที่จะเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสนะคะที่ซื้อนะคะ ตั้งใจจะซื้อนั่นเอง นั่นจะมีคนหลายคนนะคะตั้งคำถามว่าอินโดนีเซียเนี่ยกำลังเลือกข้างจากทางฝั่งของจีนหรือไม่เอาจริงนะคะคำตอบที่เขาตอบมาเนี่ยอาจจะซับซ้อนนะคะ เพราะทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยเขากำลังใช้กลยุทธ์อย่าง balance diplomacy คือการซื้ออาวุธจากทุกฝั่งเพื่อทำการรักษาสมดุลค่ะ อย่างเช่นเขานะคะก็ซื้อจากทางฝั่งของฝรั่งเศสอย่างเจ้าลาฟาวซื้อจากทางฝั่งของเกาหลีใต้อย่าง KF-21 ที่ก็พัฒนาร่วมกัน และก็เป็นจากทางฝั่งของจีนก็อย่างเจ้า J-14 ที่ซื้อล่าสุดด้วย แต่สิ่งที่ต่างออกไปนะคะ คืออินโดนีเซียเนี่ยกำลังเปิดประตูให้จีนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในเทคโนโลยีการบิน พอเจ้า J-14 นะคะไม่ได้ขายแค่เครื่องบินอย่างเดียวนะ แต่มันรวมถึงในเรื่องของระบบการฝึก การจำลองต่างๆ และโครงสร้างกำลังรักษาระยะยาวที่ก็ส่งให้อย่างเต็มไม่อั้น นั่นหมายความว่าวิศวกรและช่างของอินโดนีเซียเนี่ยจะต้องฝึกโดยตรงกับทางฝั่งของจีน ซึ่งก็เป็นการแทรกซึมของเทคโนโลยีและอิทธิพลทางทหารในระยะยาวด้วย คือถ้ามันไม่มีผลอะไรมากนะคะ เขาก็อาจจะแบบว่าเป็นการพันธมิตรร่วมกันในการซื้อเจ้าตัวนี้ทำการฝึกไปแล้วก็ใช้งานไป แต่ถ้ามันมีประเด็นในเรื่องของการแทรกซึมขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ ก็มันก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไป และแน่นอนค่ะถ้าหากว่าดีลดังกล่าวนะคะสำเร็จขึ้นมาและมันได้รับส่งมอบอย่างเต็มที่เต็มระบบของมัน อินโดนีเซียเนี่ยก็จะกลายเป็นชาติแรกในอาเซียนของเรานะคะ ที่มีเจ้า J-10C และนั่นอาจจะเป็นการจุดกระแสการแข่งขันการอัปเกรดของกองทัพอากาศในภูมิภาคด้วย อย่างมาเลเซียนะคะเขาก็เพิ่งเลือกเจ้า FA50 จากทางฝั่งของเกาหลีใต้ไป ฟิลิปปินส์เองนะคะกำลังมองหา S6 Block 70 จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้วย และไทยเองของเรานะคะก็เคยแสดงความสนใจกับ Gripen E&F รุ่นใหม่อีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่จาการ์ตาเลือกเจ้า J-14 จะส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วอาเซียนเหมือนกัน แล้วก็เป็นการเปิดประตูให้จีนเนี่ยมีอิทธิพลในทางเทคโนโลยีการบินในภูมิภาคมากกว่าที่เคยค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทางฝั่งของอาเซียนจะจัดการยังไงต่อไป แต่แน่นอนนะคะว่าเขาเนี่ยก็มีเป้าหมายหลักๆ คือต้องการจะเป็นสมดุลเนาะไม่อยากจะไปขัดแย้งกับใคร ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับใครค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ